power สามตัว สองตัวนี้เป็นสี่ channel นะเฮียต้อยจะต่อแค่สองทาง power สองตัวให้ลูกค้าดู ที่มันมีกิ๊บล็อกเนี่ยต่อเข้า mix เลยนะ จะเป็นตัวผู้เดี๋ยวตัวผู้ดิด้านซ้าย อันนี้ก็จะเป็นด้านขวาซ้ายฝานะ เหมือนกันนะสัญญาณออกเหมือนเหมือนกันเป็นแค่ซ้ายซ้ายฝาเราก็มาเข้าที่ มาเข้าที่ mix นะ ลูกค้าก็ไปเข้า mix อ่าสายกลัวงงตวัดไว้ข้างหลัง ลูกค้าปุ่มเนี่ยลูกค้าถ้าเกิดต่อสอง channel ลูกค้ากดออกให้หมดเลยนะ มีปุ่มอะไรนะกดออกให้หมดเลย กดออกให้หมดเลยนะ กดออกไปแล้วก็มาต่อเข้าเบส อันนี้เขาต่อเข้า สี่ channel เลย เข้าเบสสี่ channel เลยนะ เนี่ยต่อ low เนี่ยเป็นเบสเลยฮะ low นี่เป็นเบสเลยนะเข้าเบสสี่ channel เพราะว่าตัวบนตัวล่างเหมือนกันเลยนะ ตัวบนตัวล่างเหมือนกัน แล้วก็ต่อเข้า channel ที่หนึ่ง อันนี้ต่ออบอกลูกค้าก่อนที่ข้างหลังเนี่ยลูกค้าจะต่อได้สองแบบ ถ้าต่อเป็นระบบสเตอริโอ ถ้าลูกค้าซื้อ power ไปนี่นะ ลูกค้าซื้อ power ไปก็ ก็ทางโรงงานก็จะจะมีสายสัญญาณสายอย่างนี้ให้ไปด้วย ให้ไปสองเส้น เอ็ก แอล อาร์ ตัวผู้ตัวเมียจะให้ไปต่อเป็นระบบสเตอริโอด้วย แต่ว่าสายตัวนี้เฮียต้อยทำเอง เพราะมันยาวไปนะเฮียต้อยทำเองก็ถ้าลูกค้าต่อเป็นระบบสเตอริโอก็ต่อเข้าเอาจาก เอ็กซ์ แอล อาร์ channel ที่หนึ่ง channel ที่หนึ่งด้านล่างเนี่ยนะ channel ที่หนึ่งข้างด้านล่างเสียบเข้าไป แล้วก็มาขึ้น channel ที่สองจากฝามือ channel ที่สองนะ channel ที่สองนี่เป็นระบบสเตอริโอสีสีน้ำเงินเนี่ย นะ channel ที่ ที่สาม เอาขึ้นมาเป็น channel ที่สี่ต่อพ่วงกันมานะสัญญาณมาพ่วงกันเขี่ยสวิตช์ไปที่สเตอริโอนะสวิตช์ตัวเนี้ยลูกค้าเอาไปซ้ายสุดทั้งสองตัวสเตอริโอถ้าลูกค้าลูกค้าต่อถ้าระบบสเตอริโอเนี่ย channel เนี่ย channel เอ่อเอ่อ channel เนี่ยมันจะออกมาเท่ากันหมดเลยทุกทุกไอ้ลูกบิดเนี่ยจะออกมาเท่ากันหมดเลยนะเดี๋ยวเฮียต้อยจะบอกให้จะออกมาเท่ากันหมดยังไง ถ้าต่อเป็นระบบสเตอริโอแต่ถ้าต่อเป็น parallel parallel ก็ลูกค้าก็เอามาที่ parallel นะ parallel parallel ปั๊บปุ๊บเนี่ยลูกค้าก็เอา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 มาที่ parallel แล้ววิธีการต่อที่การต่อ parallel เนี่ย ลูกค้าก็เอาสายสัญญาณเบสเนี่ยมาเข้า channel ที่สอง แล้วสายสัญญาณเบสเนี่ย มาเข้า channel จุดเอ่อ channel ที่สี่นี่แหละฮะ channel ที่สี่อันนี้ก็จะต่อเป็น parallel แต่ถ้าลูกค้าต่อเป็นสเตอริโอลูกค้าก็ ผลักมาที่สเตอริโอ ลูกค้าก็เอาสายสัญญาณที่ให้ไปเนี่ยพ่วงมานะ พ่วงมาตอนนี้เป็นสเตอริโอตอนนี้จะออกเป็นสี่ channel เลยเป็นเป็นลูกบิดข้างหน้าก็จะใช้ได้เหมือนกันละ ลูกบิดข้างหน้าจะสัญญาณจะออกมาทุกครบเลยฮะอันนี้ต่อเข้าเบส อันนี้เข้าเบส นะอันนี้อันนี้เป็นสเตอริโอนะอย่าลูกค้าอย่าลืมผลักเป็นสเตอริโอตอนนี้เสียงกลางล่ะอันนี้เป็นเสียงกลาง เสียงกลางลูกค้าก็ไม่มีอะไรฮะต่อเข้าสอง channel เข้าเข้าไปที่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 สอง channel นี่เลยฮะ ซ้ายฝานี่เลยฮะ อันนี้ก็จะได้เสียงกลางแล้วฮะ เสียงกลาง ตอนนี้ด้านหน้าล่ะด้านหน้าลูกค้าตอนนี้มาด้านหน้าแล้วผมว่าต่อเสร็จแล้วที่เฮียต้อยบอกว่าเป็นระบบสเตอริโอกับระระบบ parallel เป็นยังไงฮะ ถ้าเป็นระบบสเตอริโอนะลูกค้า สเตอริโอเมื่อกี้เนี่ยเฮียต้อยต่อเป็นระบบสเตอริโอสเตอริโอลูกค้าก็ลูกค้าสามารถใช้ลูกบิดได้สี่ใช้สัญญาณมันจะออกมาเหมือนกันเลยนะฮะใช้ได้ทั้งสี่ตัวเลยนะสญสัญญาณเนี่ยมันจะเราอย่ามาปรับที่ลูกบิดที่ได้นะลูกค้าก็ปรับลูกบิดแล้วตัวใครลำโพงตัวที่หนึ่งลำโพงตัวที่สองลำโพงตัวที่สามลำโพงตัวที่สี่นะลูกค้าก็ปรับได้เลยลูกค้าจะชอบหน้าเวทีลูกค้าปรับเบสน้อยหน่อยอ่าสองตัวหลังเวทีลูกค้าปรับเบสเยอะหน่อยนะอันนี้คือข้อข้อดีของระบบสเตอริโอแต่ถ้า parallel อ่ะ parallel เมื่อกี้ลูกค้าถ้า parallel เนี่ย parallel ลูกค้าก็ เอาสายสเตอริโอออก เอาออกนะไม่ไม่ต้องไปต่อลูกค้าก็กดไปที่ parallel แต่ลูกค้าเอาสายเอา เอาสายสัญญาณที่เฮียต้อยบอกเอามาแทนแทนแทนค่าสเตอริโอตรงนี้เอามานี่อันนี้เอามาชั้นที่สี่นะ ก็จะเป็นระบบ parallel ลูกค้าอย่าลืมกดสวิตช์ข้างหลังด้วยนะ ตอนนี้ระบบ parallel เนี่ยลูกค้าต่อสัญญาณเข้าไปเนี่ยลูกค้าตัวนี้ลูกบิดตัวนี้จะใช้ไม่ได้จะใช้ได้แค่ตัวเดียว ใช้ได้ตัวเดียวเนี่ยแต่ว่าสัญญาณมันออกมาคู่ลูกค้าสังเกตที่ไฟอ่ะถ้าตัวเดียวเนี่ยสัญญาณก็ออกมาเหมือนกันสัญญาณก็จะออกมาคู่เลยนะมันมันจะไม่ตัวใครตัวมันนะสัญญาณจะออกมาคู่เนี่ยลูกลูกลูกค้าจะใช้ลูกบิดได้ตัวเดียวสัญญาณก็จะวิ่งคู่มาเลยเพราะว่าระบบ parallel เนี่ยเป็นแผ่นข้างในต่อไว้พ่วงกันอยู่แล้วเนี่ยลูกค้าก็จะใช้ลูกบิดได้แค่สองตัวอันนี้ก็คือระบบ parallel ถ้าสเตอริโอลูกค้าก็ต่อแบบเฮียต้อยสเตอริโอลูกค้าก็จะใช้สามารถใช้ลูกบิด ใช้ได้ทุกตัวเลยนะ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็สินค้าก็เพิ่งเพิ่งจะออกมานั้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สองพัน วัตต์ นะเป็นสินค้าตัวใหม่ แล้วก็สี่ channel ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัวบนนี่เป็น เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ แปด หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย แต่สามตัวเนี้ยลูกค้าบริษัทรับประกันให้ถึงสองปีเลยนะเฮียต้อยสาบกล้ารับประกันให้ลูกค้าถึงสองปีเลยฮะ